อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะ พูดถึงเรื่องของร้านนี้หน่อย จุดเด่นของร้านเนี่ยคืออาหารอร่อย อันนี้ได้ลองเองกับตัวแล้ว แล้วก็ได้สอบถามลูกค้าแล้ว แต่อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของราคาอาหารถูกมากทำแบบนี้ไปแล้วกำไรน้อยไม่เป็นไรเหรอคะลุง
ระบบขายที่นี้ขายมาราคาเท่านี้
ค่ะ
พอของลุกขึ้นเยอะขึ้นมาหน่อย เราขึ้นตามของมันไม่ได้ ลูกค้ามากินเออทำไมแพงจัง
อืม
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 เนี่ยก็ต้องขายราคาปกติ ขายราคาเดิม
เน้นว่ากำไรไม่มากนัก
กำไรไม่มากนะ
อาหารอร่อย
แต่ ขอให้ได้วันละขายเยอะๆหน่อย
อ๋อ อ๋อ เน้นเน้นว่าขายเยอะนะคะแต่ว่า
ขายให้เยอะกำไรน้อยแต่ขายเยอะ
สุดท้ายแล้วก็ซื้อใจลูกค้าได้ลูกค้าประจำปัจจุบันนี้มีเยอะมาก
ครับ ครับ
ด้วยบรรยากาศของร้านนะคะ ที่น่าอยู่สวยงามแบบนี้ แล้วจากนั้นอาหารก็อร่อยด้วย แนะนำเส้นทางการมากันหน่อยค่ะ ถ้ามาที่ร้านนี้ต้องมายังไงคะ
จากตัวเมืองชุมพรก็วิ่งมาสายในตลอดเลย
ค่ะ
สายล่างริมทะเลนะครับ
สายล่างริมทะเล
มาตลอดเลย พอมาถึงป้อมจะเข้าอำเภอวะทิวแล้วก็เลี้ยวขวาลงสายทางทะเลตลอดก็มาเจอร้านลุงป๊อด
นะคะ ก็ใครที่สนใจอยากชิมอาหารทะเลสดๆเนี่ยจากท้องทะเลใหม่ ๆ เลยนะคะ ราคาถูกๆ แล้วก็อาหารสดอาหารใหม่ไม่พอราคาถูกไม่พอ มันมันมาดูแล้วรู้สึกแบบว่าเราภูมิใจไปด้วยอ่ะเพราะว่าคนไทยเองเนี่ยอยู่ใกล้ทะเลทำงานกับท้องทะเล สุดท้ายแล้วพัฒนาท้องทะเลเนี่ยไปสู่ชุมชนได้ด้วย เพราะว่าตอนนี้เองเวลามีคนมาถามลุงเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจเนี่ยลุงก็บอกต่อเขาไปใช่ไหมคะว่าวิธีการทำธุรกิจทำยังไงบ้าง
ก็
มีแนะนำด้วยใช่ไหมคะ
มีเหมือนกันนะ
มีแนะนำ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ช่วยกันสร้างอาชีพให้กับชุมชน
ครับ
นะคะ เพราะตอนนี้เองอำเภอปะทิวเนี่ยคนก็มาเที่ยวเยอะขึ้นแล้ว แต่ว่าที่พักหรืออะไรเงี้ยยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่
ลุงเองก็คิดว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจบังกะโลเองด้วยตัวเองแล้วด้วยเหมือนกัน
ไม่รู้ไปได้ตามฝันหรือเปล่า
ต้องสู้ค่ะ อย่างที่ลุงบอกไว้ถูกแล้วนะคะ
ก็สู้ให้ไปตลอดนะ
นะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ แถวนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้างคะแถวชุมพร แถวปะทิว
เดี๋ยวปะทิวตรงนี้ก็มีแหลมแท่น
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยว และจุดชมวิวก็ต้องไปหาดอ่าวทุ่งซาง
เอาทุงซาง
ทุ่งไข่เน่า แต่ผมยังไม่ได้พาไปเที่ยวทุ่งไข่
อ๋อ
แล้วก็จะมีอีก
เขาเขาดินสอ
เกาะไข่
เขาดินสอ
เกาะไข่
แล้วก็เขาดินสอซับพลีตรงนี้
โอเคค่ะ
และมีข้างแว่นที่ข้างตลาดปะเทียว
อือฮึ
ยังมีหลาย ๆ จุดตรงนี้
ก็คือตรงนี้ทะเลยังสงบอยู่มากนะคะ
ยังกำลังอยู่มากตรงนี้
ระบบนิเวศยังดีสุดๆไปเลยนะคะเขาบอกว่าไปเกาะไข่เนี่ยสามารถมองเห็นดำลงไปแค่ตื้นๆเนี่ยก็เห็นแนวปะการังแล้ว
ครับ เห็นเป็นปะการังแล้วครับ
ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็ต้องคิดว่า คนเราล้มแล้วก็มีลุกได้
ค่ะ
ลองพยายามต่อไปดูอีกสักหน่อย บางทีอาจจะดีขึ้น ถ้าเราไม่ยอมแพ้
นะคะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้
ถ้าเราไม่ยอม